สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาแนวทางการใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุเพื่อติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรนะครับ โดยกรมธนารักษ์เนี่ยเขาได้ชี้แจงนะครับ แล้วก็กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการการใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุนะครับ เพื่อติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็เป็นหนังสือของกรมธนารักษ์วแปดสิบวแปดสิบ ลงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายละเอียดนะครับ เราไปดูในรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับ กรมธนารักษ์นะครับเขาได้กำหนดแนวทางการใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุเพื่อติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ดังนี้นะครับหนึ่งก็คือก็คือกรณีที่เราติดตั้ง การผลิตไฟฟ้าบนหลังคาหรือ solar rooftop เนี่ยนะครับในที่ราชพัสดุนะครับเป็นการติดตั้งบนหลังคาเนี่ย วิธีการนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง หากเป็นการดำเนินการเพื่อประโยชน์ของราชการตามหน้าที่และอำนาจ ส่วนราชการนะครับโดย โดยการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเป็นผู้ดำเนินการ นะครับแล้วก็ส่วนราชการหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชำระเงินให้กับการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายจากค่าสาธารณสาธารณูปโภคก็คือค่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับตามหลักการจำแนกประเภทรายจ่ายตามงบประมาณหรือเป็นกรณีการจัดหา ผู้ให้บริการด้านสาธารณูปโภคตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง วสองหกศูนย์ลงวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดและด่วนที่สุดเลขที่ สี่หนึ่งสี่หนึ่งสอง ลงวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยที่ไม่มีไฟฟ้าส่วนเกินหรือมีกระแสไฟฟ้าไหลกลับระบบจำหน่ายไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายให้แก่บุคคลภายนอกและไม่มีลักษณะเป็นการนำเอาที่ราชพัสดุเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการ ในทางที่เกิดรายได้ตรงนี้นะครับการดำเนินการดังกล่าวถือเป็นการใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุเพื่อประโยชน์ในทางราชการตามกฎกระทรวงการใช้ที่ราชพัสดุพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ส่วนราชการหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการได้ตามเงื่อนไขดังกล่าวโดยไม่ต้องขออนุญาตต่อกรมธนารักษ์ตรงนี้นะครับ ถ้าใช้เพื่อประโยชน์ของทางราชการนะครับและ โดยการ โดย โดยการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่าย นะครับเป็นผู้ดำเนินการและก็ส่วนราชการก็ชำระเงินค่าไฟฟ้าให้นะครับตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ลักษณะของไม่ได้เป็นลักษณะของการ หารายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องขออนุญาต ใช้ที่ราชพัสดุต่อกรมธนารักษ์นะครับกรณีที่ติดตั้ง บนหลังคาโดยจะต้องกำหนดเงื่อนไขนะครับให้การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายหรือให้ผู้ให้บริการด้านสาธารณูปโภคเนี่ยทำประกันความเสียหายของอาคารหรือสถานที่ติดตั้งอันเกิดจากอัคคีภัยและเหตุทั้งปวงอันเกิดจากการติดตั้งระบบนะเฉพาะส่วนที่ติดตั้งด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยเมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วก็ให้ส่วนราชการหรือท้องถิ่นแจ้งผลการดำเนินการดังกล่าวให้กรมธนารักษ์ทราบพร้อมทั้งแจ้งเหตุแจ้งผลการดำเนินการในรายงานเกี่ยวกับการใช้ ปกครองดูแลและบำรุงรักษาที่ราชพัสดุตามข้อ สิบเก้า ของกฎกระทรวงและให้รายงานผลการลดก๊าซเรือนกระจกอันจากการติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในที่ราชพัสดุเนี่ยให้กรมธนารักษ์ทราบเป็นประจำทุกปีนะครับเพราะนั้นนะครับในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าส่วนราชการหรือท้องถิ่นดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะครับเป็นการ ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าบนหลังคานะครับแล้วใช้เพื่อประโยชน์ของทางราชการไม่ได้เป็นลักษณะของการจัดหารายได้นะครับตรงนี้เนี่ยไม่ต้องขออนุญาตใช้ที่ราชพัสดุนะครับไม่ต้องขออนุญาตใช้นะครับสามารถดำเนินการได้นะครับต่อมาในข้อ หนึ่งจุดสอง หากการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะเป็นการนำเอาที่ราชพัสดุเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในในทางที่ก่อให้เกิดรายได้นะครับเช่นการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายหรือผู้ให้บริการด้านสาธารณูปโภคเข้ามาติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์โดยผู้ติดตั้งจะจำหน่ายไฟฟ้าส่วนหนึ่งให้กับ ส่วนราชการหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อใช้ประโยชน์ในทางราชการในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และอำนาจและอีกส่วนหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นไฟฟ้าส่วนเกินหรือมีกระแสไฟฟ้าไหลกลับระบบจำหน่ายไฟฟ้าเพื่อที่จะจำหน่ายให้กับบุคคลภายนอกหรือกรณีที่มีการกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขายคาร์บอนเครดิตจากโครงการเป็นต้นอ่าเพราะฉะนั้นนะครับการดำเนินการดังกล่าวถือเป็นการจัดหาประโยชน์ในที่ราชพัสดุซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายหรือผู้ให้บริการด้านสาธารณูปโภคจะต้องขอความยินยอมจากส่วนราชการหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ครอบครองใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุก่อนนะครับแล้วจึงแจ้งความประสงค์ขอเช่าต่อกรมธนารักษ์พร้อมแนบหนังสือให้ความยินยอมจากนั้นเนี่ยกรมธนารักษ์จะดำเนินการจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุนั้นๆโดยการจัดทำสัญญาเช่าหรือสัญญาต่างตอบแทนอื่นนอกเหนือจากสัญญาเช่ากับการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายหรือผู้ให้บริการด้านสาธารณูปโภคต่อไปนะครับซึ่งเป็นไปตามกฎกระทรวงการจัดหาประโยชน์ในที่ราชพัสดุพ.ศ. สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะในข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นการใช้เพื่อ นำไปจำหน่ายหารายได้เนี่ยนะครับ จะต้องขออนุญาตนะครับ นะตรงนี้นะครับในส่วนของข้อที่หนึ่งเป็นการติดตั้งบนหลังคานะครับ ทีนี้ข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ การติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์ฟาร์มแบบติดตั้งบนพื้นดิน และก็แบบติดตั้งบนทุ่นลอยน้ำในที่ราชพัสดุนะครับ วิธีการนะครับ สองจุดหนึ่ง ส่วนราชการหรือท้องถิ่นที่เป็นผู้ใช้ที่ราชพัสดุ หรือผู้ครอบครองใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุที่ไม่มีกฎหมาย ไม่มีกฎหมายให้อำนาจในการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้านะครับ ก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของโครงการและดำเนินโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนดินและทุ่นลอยน้ำในที่ราชพัสดุได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าส่วนราชการและก็ท้องถิ่น นะครับ ถ้าไม่ไม่มีกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจไว้นะครับ ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ แบบติดตั้งบนพื้นดินและก็ทุ่นลอยน้ำนะครับ ซึ่งเป็นไปตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ห้า เรื่องเสร็จที่ หนึ่งเจ็ดสองหกทับสองห้าห้าเก้า เรื่องแนวทางการดำเนินงานโครงการรับซื้อไฟฟ้าจากโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินสำหรับหน่วยงานราชการนะครับ ต่อมา สองจุดสอง กรณีส่วนราชการหรือท้องถิ่นที่เป็นผู้ใช้ที่ราชพัสดุหรือผู้ครอบครองใช้ประโยชน์ในที่ราชพัสดุมีความประสงค์ให้การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่าย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือผู้ให้บริการด้านสาธารณูปโภคที่มีหน้าที่และอำนาจเนี่ยเข้ามาดำเนินโครงการในที่ราชพัสดุที่อยู่ในความครอบครองใช้ประโยชน์อ่าตรงนี้นะครับ อ่าก็จะมีแนวทางดังนี้นะครับ สองจุดสองจุดหนึ่ง หากเป็นการดำเนินการเพื่อประโยชน์ของราชการอ่าตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ อ่าเป็น โดยการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ นะครับ และส่วนราชการหรือท้องถิ่นชำระเงินให้กับการไฟฟ้า ชำระค่าไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้านะครับ ตามหลักการจำแนกงบประมาณรายจ่าย หรือเป็นกรณีการจัดหาผู้ให้บริการด้านสาธารณูปโภค ตามหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง เลขที่วสองหกศูนย์ ลงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ หนังสือด่วนที่สุดที่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งสอง ลงวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่ไม่มีไฟฟ้าส่วนเกิน หรือว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลกลับระบบจำหน่ายไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายให้กับบุคคลภายนอกนะก็คือใช้แค่ เพื่อประโยชน์ราชการนะครับไม่ได้มีการจำหน่ายและก็ไม่มีลักษณะเป็นการนำที่ราชพัสดุเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในทางที่ เกิดรายได้ เพราะนั้นการดำเนินการดังกล่าวถือเป็นการไปใช้ประโยชน์ ของที่ราชพัสดุเพื่อประโยชน์ในทางราชการตามตามกฎกระทรวงการใช้ที่ราชพัสดุพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ส่วนราชการและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการได้ตามเงื่อนไขดังกล่าวโดยไม่ต้องขออนุญาตต่อกรมธนารักษ์โดยจะต้องดำเนินการตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ด้วยนะครับวงเล็บหนึ่ง เนื่องจากส่วนใหญ่การติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบทุ่นลอยน้ำอาจมีขนาดกำลังการผลิตที่เข้าข่ายนิยามโรงงานนิยามคำว่าโรงงานนะครับดังนั้นเนี่ยขอให้ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารกฎหมายว่าด้วยการผังเมืองหรือกฎหมายว่าด้วยการพัฒนาและส่งเสริมพลังงานและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนะครับวงเล็บสอง ผู้ดำเนินโครงการจะต้องได้รับความเห็นชอบการอนุมัติหรือการอนุญาตเพื่อเข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ตามกฎหมายโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบกิจการผลิตไฟฟ้าและจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการพิจารณาสถานที่ตั้งและสภาพแวดล้อมของโรงงานสำหรับการออกใบอนุญาตประกอบกิจการพลังงาน วงเล็บสามพื้นที่ตั้งโครงการต้องไม่ก่อให้เกิดผลกระทบทางด้านแสงสะท้อนต่อบริเวณใกล้เคียงสนามบินหรือเป็นพื้นที่อ่อนไหวหรือมีข้อกำหนดทางด้านมาตรฐานความปลอดภัยนะครับ วงเล็บสี่ การเลือกพื้นที่ตั้งโครงการสำหรับการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบทุ่นลอยน้ำ ก็ให้คำนึงถึงความเหมาะสมต่อทรัพยากรสัตว์พืชทั้งบนบกโดยรอบและในแหล่งน้ำอย่างมีนัยสำคัญโดยให้พิจารณาสัตว์ป่าหรือพืชที่หายากหรือใกล้สูญพันธุ์และสภาพแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เดิมด้วยและจะต้องพิจารณาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับแบบ วิศวกรรมและการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งแบบทุ่นลอยน้ำโดยการให้ใช้พื้นที่ในอ่างเก็บน้ำจะต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายของส่วนราชการและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับ วงเล็บห้าต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขการใช้ประมวลหลักการปฏิบัติตามระเบียบคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานว่าด้วยหลักเกณฑ์การจัดทำรายงานประมวลหลักการปฏิบัติและรายงานผลปฏิบัติตามประมวลหลักการปฏิบัติสำหรับการประกอบกิจการผลิตไฟฟ้าพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเล็บหกเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของทางราชการจึงขอให้ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องกำหนดเงื่อนไขให้การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายหรือผู้ให้บริการทางด้านสาธารณูปโภคทำประกันความเสียหายของอาคารหรือสถานที่ติดตั้งอันเกิดจากอัคคีภัยและเหตุทั้งปวงอันเกิดจากการติดตั้งระบบเฉพาะส่วนที่ติดตั้งด้วย วงเล็บเจ็ดเมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้วส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องแจ้งผลการดำเนินการดังกล่าวให้กรมธนารักษ์ทราบ พร้อมทั้งแจ้งผลการดำเนินการในรายงานเกี่ยวกับการใช้ปกครองดูแลและบำรุงรักษาที่ราชพัสดุตามข้อ สิบเก้า ของกฎกระทรวงการใช้ที่ราชพัสดุ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเล็บแปดจะต้องรายงานผลการลดก๊าซเรือนกระจกอันเกิดจากการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในที่ราชพัสดุให้กรมธนารักษ์ทราบเป็นประจำทุกปีนะครับ ทั้งนี้เนี่ยโครงการดังกล่าวไม่เข้าข่ายเป็นการจัดสวัสดิการเชิงธุรกิจตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการจัดสวัสดิการภายในส่วนราชการประกอบกับประกาศคณะกรรมการสวัสดิการข้าราชการเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจัดสวัสดิการในเชิงธุรกิจเนื่องจากมีลักษณะเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่มีการลงทุนสูงซึ่งเป็นไปตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ห้าเรื่องเสร็จที่ หนึ่งเจ็ดสองหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องแนวทางการดำเนินงานโครงการรับซื้อไฟฟ้าจากโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินสำหรับหน่วยงานราชการนะครับต่อมา แนวทางในข้อ สองจุดสองจุดสอง นะครับ ก็คือ หากการดำเนินการดังกล่าวมีลักษณะเป็นการนำที่ราชพัสดุไปใช้ประโยชน์ ในทางที่ก่อให้เกิดรายได้ นะครับ ตรงนี้เนี่ย แล้วก็นำไปจำหน่ายให้กับบุคคลภายนอกนะครับไม่ว่าส่วนราชการหรือท้องถิ่น ตรงนี้เนี่ยการดำเนินการดังกล่าวถือเป็นการจัดหาประโยชน์ในที่ราชพัสดุนะครับซึ่ง ซึ่งการ ไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายหรือผู้ให้บริการจะต้องขอความยินยอมจากส่วนราชการหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ครอบครอง ใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุก่อนนะครับแล้วจึงแจ้งความประสงค์ขอเช่าต่อกรมธนารักษ์พร้อมกับแนบหนังสือให้ความยินยอมนั้นกรมธนารักษ์จึงจะดำเนินการจัดหาประโยชน์ในที่ราชพัสดุนั้นๆโดยการจัดทำสัญญาเช่าหรือสัญญาต่างตอบแทนอื่นนอกเหนือจากสัญญาเช่ากับการไฟฟ้าจำหน่ายหรือผู้ให้บริการด้านสาธารณูปโภคต่อไปนะครับซึ่งเป็นไปตามกฎกระทรวงการจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยอาคารประกอบที่ปลูกสร้างเกี่ยวเนื่องกับโครงการได้รับการยกเว้นไม่ต้องยกกรรมสิทธิ์ให้กระทรวงการคลังทั้งนี้จะต้องชำระค่าตอบแทนตามอัตราที่กรมธนารักษ์กำหนดและจะต้องดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารกฎหมายว่าด้วยการผังเมืองหรือกฎหมายว่าด้วยการพัฒนาและส่งเสริมพลังงานรวมทั้งกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับทั้งหมดนี้นี้นะครับก็คือแนวทางการใช้ประโยชน์ในที่ราชพัสดุเพื่อติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับตามหนังสือกรมธนารักษ์ที่วแปดสิบลงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ